ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ สั่งสินค้านะครับจากแอป Taobao มายังหน้าบ้านของเราเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านคนกลางนะไม่ต้องใช้ชิปปิ้งนะครับตอนนี้ Taobao เนี่ยสามารถสั่งซื้อสินค้าในเว็บ Taobao นะครับนะแล้วส่งตรงเนี่ยมาถึงหน้าบ้านของเราได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นบริการใหม่นะครับผมซึ่งสามารถเนี่ยเวลาที่เราจะสั่งแบบนี้นะนะครับเราเนี่ยต้องสั่งผ่านแอปในมือถือเท่านั้นนะครับผมยังสั่งผ่านหน้าเว็บไม่ได้นะถ้าเกิดล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์แล้วสั่งผ่านหน้าเว็บ Taobao เนี่ยตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับต้องผ่านชิปปิ้งอยู่แต่ถ้าใครนะครับอยากลองใช้วิธีนี้นะผมแนะนำคือมันเหมาะสำหรับเราเนี่ยสั่งซื้อสินค้าเล็กๆน้อยๆนะมาใช้เองนะครับผมเพราะว่ามันยังมีข้อกำหนดอยู่นะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยเขาก็ไม่ให้เกินสิบกิโลถ้าเราจะสั่งมาในเชิงพาณิชย์นะครับผมเป็นจำนวนมากนะครับผมใช้ชิปปิ้งเนี่ยในการนำเข้าเนี่ยก็ยังสะดวกกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะครับผมในเรื่องภาษีด้วยแล้วก็เรื่องค่านำเข้าด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีสั่งนะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปยังแอป Taobao นะครับในมือถือของเพื่อนๆของผมเนี่ยใช้เวอร์ชัน Android นะครับผมตรงนี้นะครับตรงมุมซ้ายนะครับมุมซ้ายบนเห็นไหมเห็นตรงปากกาผมวงๆไหมมันจะมีตุ่มๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับนี่กดเข้าไปนะฮะคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นการเลือกประเทศนะครับในการจัดส่งนะให้เพื่อนๆเลือกตามผมนะเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้คือเลือกว่าไทกัวนะครับสังเกตตัวอักษรภาษาจีนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเลือกให้เหมือนผมเป๊ะๆนะครับคือเลือกประเทศไทยนะนะครับแล้วผมก็กดสีส้มนะครับเพื่อยืนยันนะว่าเราเลือกประเทศไทยหลังจากเลือกประเทศไทยแล้วก็ให้เพื่อนๆ search หาสินค้าตามปกติเลยเนี่ยเนี่ยพวกนี้เนี่ยเราก็ดูสินค้าก็ได้หรือจะใช้ช่อง search ตรงนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งผมได้ดูสินค้าของผมไว้แล้วนะผมจะสั่งซื้อตัวนี้นี่หูฟังนะผมก็เลือกไว้แล้วนี่อันนี้คือคำศัพท์ที่ผมเคยค้นไว้นะครับหูฟังที่ผมจะสั่งซื้อกันเนี่ยเป็นหัวเว่ยอันนี้นะครับผมเนี่ยหูฟังนะหูฟังบลูทูธตัวนี้เราก็กดเลือกเข้าไปครับปุ๊บนะพอกดเลือกเข้าไปนะสิ่งแรกที่เราต้องสังเกตนะครับในทุกๆร้านนะดูว่าร้านไหนเนี่ยเขาส่งมาอ่าส่งมายังประเทศไทยแล้วอ่าประส่งมายังประเทศไทยหรือเปล่านะขอโทษทีนะให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นี่เห็นไอ้กรอบตรงนี้ไหมที่มันเป็นขีดขีดเส้นๆเนี่ยนะครับแล้วสังเกตไอ้ตัวคำสุดท้ายเนี่ยไทกัวเห็นไหมสีเขียวๆตรงนี้แปลว่าถ้าร้านไหนเนี่ยที่มีแบบนี้นะครับแปลว่าร้านนั้นเนี่ยเขาส่งมายังประเทศไทยได้นะครับผมส่งมายังประเทศไทยได้ถ้าร้านไหนไม่มีเนี่ยคือบางทีมันกรองมาแล้วว่าส่งประเทศไทยแต่พอกดเข้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอันนี้ก็แสดงว่าเขาส่งไปไปยังประเทศไทยยังไม่ได้นะครับผมให้เราเลือกแต่ร้านที่มันมีแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับนะตรงนี้เขาจะบอกว่าค่าส่งนะจากจีนนะมายังประเทศไทยเราทั้งหมด สิบหกจุดห้า หยวนนะครับ สิบหกจุดห้า หยวนเพื่อนๆก็ลองคูณเข้าไปตอนนี้เรทเงินก็อาจจะแพงหน่อยนะห้าจุดกว่าๆนะครับผมก็ลองคูณเข้าไปนะค่าจัดส่งนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราดูแล้วเอ้ยร้านนี้โอเคส่งประเทศไทยนะก็ดูรีวิวนะสินค้านะอย่าลืมดูรีวิวด้วยอย่างร้านนี้โอ้โหรีวิวเยอะแยะเลยนะ เจ็ด พันหกร้อยแปด นะครับ ผมก็ดูรีวิวแล้วแหละ ผมก็เตรียมจะสั่งแล้วอ่ะผมก็เข้าไปเลือกนะ นี่ผมก็เข้าไปเลือกสินค้านะครับ สินค้าตัวที่ผมจะสั่งนะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้ เอ๊ะหรือว่าเอาตัวนี้ดี เออตัวนี้ดีกว่า โอเค ตัวนี้นะครับ สีนี้นะครับ โอเค ผมก็เลือกนะ แล้วก็เลื่อนดูนะ เพื่อนๆก็ดูนี่ ราคาสินค้านะครับ ห้าสิบหกหยวนนะครับ ราคาสินค้า ห้าสิบหกหยวน ก็เลื่อนไป ตื้อๆไอ้พวกนี้เป็นประกัน ผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะ ผมไม่ได้อยู่จีนนะ ไม่รู้จะเคลมยังไงนะครับ ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนดูให้หมดนะ ตึ๊ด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 แล้วผมก็กดตัวสีแดงตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวสีส้มนี้ก็คือใส่ตะกร้า แต่สีแดงนี้ก็คือสั่งซื้อเลย ก็กดสั่งซื้อ นะครับ โอเค ระบบจะพาเรามายังหน้านี้นะครับผม เห็นไหม เขาก็จะมีราคาบอกนะครับ ห้าสิบเก้าหยวนนะครับผม มัน มันลดนะ เหลือ ห้าสิบหกหยวนนะครับ มันลดเหลือ ห้าสิบหกหยวน เพราะว่าเนี่ยมีไอ้หงเปาเนี่ย ไอ้ซองแดงนะครับ ตรงนี้นะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ให้ดี สำคัญมากๆเลยครับ อันนี้คือที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ ตอนนี้มันเป็นที่อยู่โกดังของชิปปิ้งผมอยู่นะ อันเก่านะครับ โกดังของชิปปิ้งที่อยู่ในเมืองจีนของผม ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นที่อยู่ของบ้านเพื่อนๆเลยนะครับผมนะ ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ให้กดคลิกตรงนี้ ไอ้ตุ่มสีแดงๆเนี่ย ไอ้ตุ่มสีส้มเนี่ย กดคลิกปุ๊บ อ่า คลิกเข้าไปนะครับ ระบบจะพาเรามายังหน้านี้ แล้วลงไปด้านล่างนี่ ตรงนี้ ด้านล่างสุดตรงนี้ก็คือการเพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งใหม่นะครับผม เพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งใหม่ เราก็กดคลิกเข้าไปครับ ระบบก็จะพาเรามายังหน้านี้นะ แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ไอ้บรรทัดแรกเนี่ย ผมลบทิ้งไปก่อนก็ได้ นี่ บรรทัดแรกลบทิ้งก่อน ให้เพื่อนๆเห็น ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะเป็นชื่อผู้รับสินค้า ชื่อที่อยู่นะ เพื่อนๆสามารถกรอกภาษาไทยได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะ สะดวกมากๆเลย ผมลองมาแล้ว สามารถได้รับสินค้าได้ตามปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาเลย กรอกภาษาไทยได้เลย ตรงนี้ ตรงช่องชื่อนะ ชื่อผู้รับสินค้าก็กรอกไปนะครับ ชื่อเพื่อนๆเนี่ยก็กรอกไป เพื่อนชื่ออะไรก็กรอกเข้าไปนะ นี่ผมกรอกให้ดูเป็นตัวอย่างนะ นะครับ โอเค กรอกตึ๊ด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 อ่า เรียบร้อย ตรงนี้เบอร์โทรนะ สังเกตตรงนี้ด้วยนะ ให้มันเป็นบวกหกหกนะเพื่อนๆนะ ให้มันเป็นบวกหกหกนะ ก็คือประเทศไทยนะครับผม ประเทศไทยนะ เนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้เป็นบวกหกหกก็ไปเลือกนะ เนี่ย ไทยกัว เห็นไหม บวกหกหก แล้วกดตกลงนะครับ เลือกไว้ แล้วก็กดนะ บวกหกหก ตัดศูนย์ตัวหน้า เบอร์มือถือเราออกนะ แล้วก็กรอกเข้าไป เดี๋ยวบางส่วนเนี่ยผมจะเซ็นเซอร์นะเพื่อนๆนะ ผมจะเซ็นเซอร์นะ เพื่อความปลอดภัยนะ นะครับ ของที่อยู่ของผมนะครับ แล้วตรงนี้นะ เพื่อนสังเกต ตรงนี้มันจะเป็นไทกัวก็คือส่งมายังประเทศไทยของเรา สังเกตตัวนี้ให้ดีนะ นี่ภาษาจีนตัวนี้ให้ดีนะครับ นี่ก็คือประเทศไทย เราก็กดคลิกเข้าไปครับ นะกดคลิกเข้าไปปุ๊บตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือกเห็นไหม State Province นะของของบ้านเราเห็นปะเนี่ยเขามีภาษาไทยขึ้นให้เลย โหโคตรสะดวกอะ่ะโคตรเจ๋งอะ่ะตอนนี้นี่เพื่อนๆก็เลือกเลยกรุงเทพนะบ้านผมอยู่กรุงเทพแล้วก็เลือกเขตอะไรต่างๆก็เลือกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับก็คือบ้านผมอยู่กรุงเทพเขตอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วตรงนี้ กรอกเลย บ้านเลขที่เท่าไหร่ถนนอะไรนะแล้วตรงนี้ก็กรอกเอ่อ อะไรอะ postal ไออะไรนะรหัสไปรษณีย์เออกรอกเข้าไปให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมกรอก รอแป๊บหนึ่งนะผมขอกรอกก่อน โอเคกรอกเป็นภาษาไทยได้เลยนะกดตรงนี้นะเพื่อทำการเซฟเนี่ยไอตัวสีส้มๆหรือจะติ๊กตรงนี้ก็ได้นะ ให้มันเป็นที่อยู่ในการจะส่งเริ่มต้นนะก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะสั่งในแอป Taobao นะครับนะไอตัวเนี้ยที่อยู่เนี้ยแบบส่งมายังประเทศไทยเราเลยนะแบบไม่ต้องผ่านชิปปิ้งไอที่อยู่ของประเทศไทยเราอันเนี้ยมันก็เด้งมาก่อนเลยอันดับแรกนะครับทีนี้ผมก็กรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะที่อยู่ทั้งทั้งหมดก็กดเซฟครับปุ๊บ นะกดเซฟ เมื่อกดเซฟเสร็จแล้วนะครับผมระบบก็จะให้เราเลือกนะครับที่อยู่นะครับที่เราได้ทำการ เซฟเอาไว้ผมก็เลือกตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับก็เลือกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตรวจสอบความเรียบร้อยต่างๆให้เพื่อนสังเกตตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือค่าจัดส่งนะครับมายังประเทศไทยอ่ามันสิบห้าหยวนนะครับสิบห้าหยวนนะครับมันลดนะสิบห้าหยวนนะครับก็ลองดูนะทั้งหมด ทั้งหมดห้าสิบเก้านะบวกสิบห้านะครับแล้วก็ลดไป เอ่อไปสามหยวนนะครับเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดหยวนนะครับเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดหยวนเพราะว่าผมใช้ไอเนี่ยใช้ไอซองซองแดงนี้ด้วยนะผมมีใช้นะครับนะครับโอเค ซึ่งอ่ะผมเล่าให้ฟังปกติตรงนี้นะอ่าค่าส่งเนี่ยเขาจะคิดกิโลละสิบห้าหยวนนะครับผมเมื่อเรานะครับเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดไอตัวสีส้มนี้นะครับเพื่อไปหน้าการชำระเงินนะเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับที่อยู่อะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปยังหน้าชำระเงินนะครับก็กดไปนะครับหน้าการชำระเงิน นะครับอ่าระบบก็จะพาเรามายังหน้านี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ย มี Alipay นะครับที่ยืนยันตัวตนแล้วก็ มีเงินเติมอยู่ในระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถกดตรงนี้นะครับเนี่ยไอตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับเพื่อชำระเงินได้เลยเพราะมันถูกผูกกับ Alipay ของเพื่อนๆอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยนะครับไม่มี Alipay แล้วต้องการจ่ายผ่านบัตรเครดิตของเราเองนะให้เราเลือกไอ้ตัวนี้ตัวด้านล่างเห็นไหม นี่ นะให้เราเลือกตัวด้านล่างมันจะเป็นการเลือกวิธีจ่ายเงินแบบอื่นๆนะครับเราก็กดเลือกตัวนี้ปุ๊บนะครับเมื่อกดเลือกแล้วนะครับสังเกตไอ้ตัวข้างล่างสุดนะไอ้ตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยครับ นะตรงนี้ก็คือเราจะใช้วิธีการจ่ายแบบนี้โดยผ่านบัตรเครดิตของเราเองนะครับเราก็กดเลือกเข้าไปครับจึ๊บ อืมระบบจะพาเรามายังหน้านี้นะเมื่อระบบพาเรามายังหน้านี้นะครับ กรอกนะครับเลขบัตรเครดิตของเราทั้งหมดสิบหกหลักนะครับกรอกเข้าไปนะครับเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดตัวสีฟ้าๆครับ อ่ารอระบบโหลดสักครู่ ระบบก็จะพาเรามายังหน้านี้นะครับ หน้าในการจ่ายเงินนะครับ ผมสังเกตนะตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรวจสอบให้ดีนะ ให้ครบถ้วนนะครับ ด้านบนนะ ตอนแรกบางทีมันอาจจะอยู่เนี่ย ยู เอส เอ หรือมาเลเซียหรืออะไรต่างๆเนี่ย แต่บ้านเราไม่ได้อยู่พวกนี้ไง เราเป็นประเทศไทยซึ่งมันไม่มีให้เลือกนะ เราก็เลือกเป็น Other Country นะครับ ก็กดเลือกตัวนี้แล้วก็กด Confirm นะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อนๆสังเกตยอดเห็นไหมครับ ยอดมันจะกลายเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม ซึ่งมันก็จะ เจ็ดสิบเอ็ด หยวนเนี่ยมันก็จะประมาณ สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ นะ สิบเอ็ด ดอลลาร์ เพื่อนๆก็มาตรงนี้นี่ มากรอกที่กรอกเลขบัตรเครดิตของเพื่อนต่างๆอะไรเงี้ยให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะกรอกไป ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์นะ โอเค เมื่อเพื่อนๆนะครับ กรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดคำว่า Pay Now เลยครับ เมื่อชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะพาเรามายังหน้านี้ เห็นไหมมันจะมีไอ้เครื่องหมายถูกตัวนี้อยู่ เห็นไหมครับ เครื่องหมายถูกตัวนี้อยู่ แล้วก็เนี่ยเขาจะมีภาษาจีนเขียนว่าจือฟู่เฉิงกงนะ ก็คือว่าชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองนะครับ เพื่อนๆก็รอสินค้าอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ผมรอสินค้าอยู่ที่บ้านเลย โดยระยะเวลาเนี่ยประมาณนะสิบวันทำการนะครับ สิบวันทำการเนี่ยเพื่อนๆก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ